ก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาเร็วเคลมเร็วอีกเช่นเดิมนะครับ ก็อย่างที่ได้สัญญากันไว้นะครับว่าเราจะมาพูดถึงเหรียญ 25 สตางค์นะครับ พศ 2500 นะครับ ซึ่งคราวที่แล้วเนี่ยก็ได้พูดถึงตัวพิมพ์บางไปนะครับ ในมือผมตอนนี้คือตัวพิมพ์หนานะครับ อย่างที่บอกไปว่า 25 เนี่ยนะครับ มันติดกันมันตัวใหญ่นะครับ 2 กับ 5 มันติดกันราคา 2 บาท 3 บาทไม่เกินนั้นนะครับ เหรียญนี้ ต่อให้ผ่านไป 60 ปี 65 ปีแล้ว แต่ว่ามันผลิต 600 กว่าล้านเหรียญนะครับ มันก็เลยราคายังถูกอยู่มากนะครับ ทีนี้วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่ไม่ต้องแพงถึงแสนก็ได้นะครับ แต่ว่าราคาเนี่ยก็ถือว่าหลายร้อยบาทได้อยู่นะครับ เดี๋ยวทีนี้ท่านผู้ชมลองดูนะครับว่าเหรียญแบบไหนที่มีราคาระดับเป็นร้อยบาทนะครับ ไม่ใช่แค่ 3 บาทอีกต่อไป ทีนี้ท่านผู้ชมลองดูนะครับ เหรียญนี้นะครับ ตราแผ่นดินนะครับชี้ขึ้นนะครับ ยอดมงกุฎชี้ขึ้นนะครับ ลองดูนะครับ ถ้าผมหมุนแบบนี้ปุ๊บ ตามหลักการของเหรียญหมุนเวียนนะครับ พระเศียรของในหลวงร.9นะครับ ก็จะชี้ลงอย่างนี้เรียกเศียรกลับ นะครับ แต่เหรียญที่ผมเอามาให้ดูวันนี้นะครับ เป็นเหรียญ 25 สตางค์นะครับ พศ 2500 เหมือนกัน แล้วก็เป็นตัวหนาเหมือนกัน นะครับ สภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้ว แต่นี่ตัวหนาเหมือนกันนะครับ นี่ 2500 นะครับ ตัวหนา นะครับ เหรียญนี้นะครับพวกท่านผู้ชมลองดูให้ดีนะครับ พอนี่ มงกุฎยอดมงกุฎนะครับของตาแผ่นดินชี้ขึ้นใช่ไหมครับ ชี้ขึ้นนะครับ แต่พอผมหมุนปุ๊บดูนะครับ พอผมหมุนปุ๊บ เป็นไงครับ พระเศียรเกือบกลับนะครับเอ้ยพระเศียรเกือบตรงนะครับ พระเศียรชี้ไปทางนี้แล้วเกือบตรงแล้ว จำได้ไหมครับว่าเหรียญหมุนเวียนถ้าพระเศียร กลับคือธรรมดา แต่ถ้าพระเศียรชี้ขึ้นแบบนี้คือผิดปกติ แสดงว่าเวลาที่เจ้าหน้าที่นะครับปั๊มเหรียญเนี่ยวางแม่ตราองศาผิดพลาดนะครับ ก็เลยปั๊มเหรียญแบบนี้ออกมา เหรียญนี้หลายร้อยบาทนะครับ เนี่ยหลายร้อยบาท ผมซื้อมาสภาพนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เนื่องจากว่าตราแผ่นดินอะไรพวกนี้นะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ มัน ตราแผ่นดินมันเริ่มที่จะสึกหรอไปเยอะแล้วนะครับ เนี่ย มันไม่ชัดเท่ากับเหรียญนี้นะครับเนี่ยอันนี้จะชัดกว่านะครับ นูนขึ้นมาชัดกว่า แต่เหรียญเนี่ย สึกไปเยอะแล้วนะครับ เหรียญนี้เนี่ยต่อให้เป็นเศียรเกือบกลับนะครับ เอ้ยเศียรเกือบตรงนะครับ ผมก็ซื้อมาแค่300กว่าบาทครับ เดี๋ยวผมดูก่อนว่าผมซื้อมาเท่าไหร่นะครับ ผมจำไม่ได้แล้ว หาไม่เจอครับ แต่ว่าไม่ถึง350นะครับ320มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ320ได้ครับ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับ ตรวจเช็คนะครับ ทุกเหรียญเลยที่เป็นเหรียญบาทหรือเหรียญอะไรก็ได้ปัจจุบันนี้นะครับ ตอนนี้เวลาผมไปซื้อของที่ไหนมานะครับ ผมก็จะเอาเงินเนี่ยนะครับ มาหมุนดูทุกเหรียญเลยนะครับเผื่อเจอเศียรตรงนะครับ เหรียญ1บาทนะครับ ธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะครับ เศียรตรงเนี่ย ก็ เท่ากับว่าคุณมีเงินในกระเป๋า 800 บาทแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาขายกันอยู่ 800 นะครับ เหรียญ1บาทนี่แหละ เหรียญ1บาทเป๊ะๆธรรมดาทั่วไปเลยนะครับ แค่พลิกหมุนดูนะครับ ถ้าเจอเศียรตรงเมื่อไหร่ก็ 800 นะครับ 25 สตางค์แบบนี้นี่ถ้าเกิดสมมติว่าสภาพดีๆนะครับ ไม่ใช่แค่ 320 หรอกนะครับ 500 ขึ้นไปแน่นอนนะครับ ก็ถ้านำไปส่งเกรดก็บวกไปเลยนะครับ บวกราคาอีก เพราะว่าเวลาส่งเกรดแล้วเนี่ยมันบอกสภาพเหรียญได้นะครับ แล้วก็เข้าที่ประมูลได้นะครับ แล้วก็รับประกันว่าแท้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยบวกราคาไปได้เลยครับ ถ้าเป็นเศียรตรงเนี่ยอาจจะสัก 2,000 ก็ยังขายได้นะครับ ถ้าสภาพดีๆหน่อยนะ ก็ฝากท่านผู้ชมไว้ด้วยนะครับ วันนี้ผมมาทำตามสัญญาแล้วก็คือเอาเหรียญ 25 สตางค์ตัวหนานี่แหละนะครับ ไม่ต้องถึงกับตัวบางนะครับ แต่ราคาหลายร้อยมาให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับ โอเคเนาะ ก็ ฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับ เผื่อว่าในมือท่านผู้ชมมีก็จะได้เอามาแลกเปลี่ยนนะครับ เป็นเงินมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน หรือท่านผู้ชมอยากจะเก็บไว้ให้กับลูกหลานได้ดูก็ได้ว่าเฮ้ยป๊าป๊าพ่อแม่ยายเก็บไว้นะนี่ลูก เหรียญแท้ๆเลยนะครับเนี่ยอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่นะครับ ถ้าท่านใดเงินขาดมือก็เอาไปขายนะครับ ถ้าท่านใดที่มีเงินเย็นอยู่ก็เก็บไว้ดูนะครับ อนาคตก็ราคาพุ่งแน่ๆนะครับ ยิ่งเหรียญเก่าหายากราคาก็จะพุ่งนะถ้าสภาพดีๆนะครับ โอเค ถ้างั้นฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับ ก็ขอบพระคุณท่านผู้ชมมากนะครับ ถ้า ชอบนะครับคลิปแบบนี้นะครับ ก็รบกวนนะครับ กด subscribe นะครับ ติดตามไว้ กดไลค์ แล้วก็แชร์ไปให้ทุกคนได้ทราบไว้นะครับ เพราะว่าใครจะไปรู้ล่ะว่าคนอื่นๆอาจจะมีเหรียญแบบนี้อยู่ในมือก็ได้นะครับนะ300 ซื้อได้นะครับ เหรียญแบบนี้ 300 ซื้อได้นะครับ โอเค ถ้างั้นขอบพระคุณทุกคนมากครับ